คนค้นคน
รอยสักเริ่มได้อย่างไรจริงๆแล้วที่ผมสักเพราะว่าผมชอบมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เรารู้สึกว่าเราชอบศิลปะ
อืม
เราก็เลย เริ่มสักลายเล็กๆก่อนพอสักลายเล็กๆเสร็จแล้ว
ลายแรกคือตรงไหนเอ่ย
ลายแรกตรงข้อเท้าครับตรงนี้โทษนะ
ค่ะ
สักเองครับ
สักเอง
สักเองใช้เข็มจิ้มจิ้มสักเอง
ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอายุสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
สักครั้งแรกอายุสิบเจ็ด
อืม เลือกลายนี้เพราะว่า
เพราะว่ามันแสดงถึงความแสงสว่าง
อืม
พระอาทิตย์ เราจะต่อมาก็จะเป็นอักขระที่อยู่ข้างหลังเพราะว่า
ค่ะ
อ่าพอสักลายเนี้ยแม่เริ่มเห็นแล้วแม่เขาเลยบอกบอกว่าไปสักทำไมอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเลอะเทอะ
ค่ะ
อย่าไปสักเลยอะไรเงี้ยโตขึ้นไปงานก็ทำไม่ได้ ไปสมัครงานไปอะไรเขาเห็นว่ามีลายสักก็ทำลำบากแล้ว ทีนี้ต่อไปเราก็เลยบอกว่าอยากสักเพิ่มอีก ก็เลยไปสักที่วัด แล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าการที่เราไปสักที่วัดเนี่ยอ่าเราไม่ได้ไปสักแบบว่าเลอะเทอะนะ
อืม
เราสักแล้วมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
ช่วงที่เยอะขึ้นตอนแรกก็ตอนที่อยู่ข้างนอกก็มีลายออกแขนแล้วเพราะว่าตอนนั้นเริ่มทำร้านสักแล้วคือผมทำร้านสักตั้งแต่ตอนอยู่ข้างนอกตั้งแต่ก่อนเข้าไป
อืม ก่อน แล้วพอไปในคุกนี่เริ่ม
ว่างมากสักเลยครับ เริ่มสักแปดปีก็สักตลอดสักทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยสักจนไม่มีที่สักนะครับ หน้าผมสักข้างนอกนะตรงตามีแล้วหยดน้ำตามีแล้วตรงหน้าผากมีแล้วตรงภาษาจีนตรงนี้มีแล้วทีนี้พอเราออกมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราก็สักไปแล้ว แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดเปลี่ยนลองดู
แต่ถูกบอกมาตลอดว่ามีรอยสักขนาดนิดเดียวเนี่ย มันจะหางานยากสังคมมันไม่ยอมรับอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเราแบบไปทั้งตัวแล้วมันจะคือโอกาสคือจะคืออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือว่าอ่าตอนที่ผมออกมานะคือเพื่อนบอกว่าทำไมไม่เล่น Facebook
อืม
ทำไมไม่เล่น ไอ จี
ค่ะ
ทำไมไม่เล่นในสื่อโซเชียล แล้วก็ลองทำดูว่าตรงเนี้ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเรา เราก็เลยสมัครครับ
อืม
สมัคร Facebook เสร็จ
คือตอนออกมาจากคุกเนี่ย
อ่ะฮะ
มองเห็นโอกาสทีแรกคิดว่าจะทำเป็นช่างสัก
สักครับใช่แล้วทีเนี้ยคือก็ทำช่างสักนะฮะช่วงแรกรับสักที่บ้านรับสักอะไรเงี้ยบางทีก็เจอคนดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีมาสักก็เห็นแบบว่าเราเป็นแบบสภาพอย่างนี้ไงคือออกมาก็
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
มาสัก
ค่ะ
แล้วก็เงินไม่ได้จ่ายบางทีก็ขอค่ารถเรากลับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเหมือนว่าการที่เราไปศึกษาหรือว่าลายที่มันอยู่ข้างในเรือนจำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลายที่ อ่ามันอินเทรนด์หรือว่ามันนำสมัยซึ่งเราตามเขาไม่ทันและเราก็ไม่รู้ว่างานเหล่านั้นมันคืองานอะไร
เปิด เฟซบุ๊ก ตอนนั้นเพื่อนแนะนำด้วยเหตุผลมองเห็นอะไรในตัวเรา
ลายสักครับ
ค่ะ
ลายสักแล้วก็ชอบร้องเพลง แล้วก็เป็นคนตลก
อืม
เพื่อนก็เลยบอกว่าลองดูลองเล่นเฟซดูเผื่อจะไปได้
แสดงเขาเห็นรูปลักษณ์เราแบบนี้คือในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นเชิง marketing ขายได้
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วแสดงว่าการเปิด
ใช่ครับ
เฟซบุ๊ก เราก็คือเพื่อจุดประสงค์ในการที่จะอยู่รอดต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะทำอะไรกับกับ เฟซบุ๊ก ครั้งแรก
ชอบทำคลิปตลกครับ โพสต์อะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเป็นชีวิตจริง ๆ ของเราครับ
อืม
คือจริงๆแล้วบางทีเฟซบุ๊กเนี่ยผมจะมองว่ามันเป็น Fake Book เมื่อก่อนเนี้ย จริงๆแล้วตอนแรกที่เพื่อนบอกกับผมไม่ไม่อยากเล่นด้วยเพราะว่าอ่าบางทีเวลาคนเราทำอะไรคือสิ่งที่มันไม่ดีอะเขาจะไม่ทำเหมือนจะแบบว่าทำเพื่อสร้างภาพคือทำไปกินข้าวก็ไม่มีใครไปนั่งกินแบบว่ากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางส่วนมากไม่ค่อยมีใครลงรูป
อืม
จะไปกินพิซซ่าไปกิน เค เอฟ ซี ไปกินกุ้งไปกินอะไรที่มันที่มันเป็นอาหารดีๆ
อืม
แต่ปลาร้าข้าวเหนียวไม่มีใครมาลง
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เพียงสองคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะก็ทำให้เก่งลายพรางเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์นะคะและปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามเกือบสองล้านคนค่ะ
วันนี้ตื่นมาเออดึกแล้วแล้วทีนี้มาฟังข้อความบางอย่างเคยไหมเคยฟังอะไรเคยรับฟังแล้วว่าเคยเห็นอะไรแล้วเรา ทนดูไม่ได้อะเออรู้สึกว่ามันแบบว่ามันขึ้นแบบว่าสุดๆเลยแม่งแบบว่าปี๊ดอะ
ช่วงที่มีคนเริ่มเข้ามาติดตามเยอะก็คือว่าเป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมาซึ่งมีคนตอนนั้นได้ฟังข่าวที่มีคนคนหนึ่งที่
ค่ะ
อ่าที่ออกมา ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
เราก็เลยออกมาแล้วก็ทำคลิปด่าหลังจากอ่า โพสต์คลิปอันนั้นนะฮะก็มีคนติดตามแล้วประมาณ เป็นแสนคน
อืม
จริงๆแล้วผมแบบเป็นคนที่แบบว่ารักรักรักพระเจ้าอยู่หัวมากนะเพราะว่า
และคลิปที่สองที่ผมมีคนติดตามอีกก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองสองคลิปที่ผมทำคนก็เริ่มติดตามเพื่อนแอดเข้ามาเยอะมาก
อือฮึ
ก็จะมีเพื่อนเข้ามาคือผมเล่นอยู่ประมาณแค่ อาทิตย์เดียวเพื่อนผมเต็ม ห้าพัน ละ และหลังจากนั้นก็เป็นคลิปตลกล้วนๆเลยครับ
อืม
วันนี้เราก็มีกิจกรรมมา ให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ให้ทุกคนได้จดจำก็เป็น กิจกรรมสนุกๆจากผมนั่นเองหรือว่าจากดีเจเก่งลายพราง โอเคนะฮะแล้วก็ชั่วโมงนี้ทักทายกับสุภาพบุรุษหน้าตาดีนะฮะ หลายท่านอาจจะคงสงสัยนะฮะว่าไมค์อันนี้ซื้อมาแต่ที่ใด จริงๆมันจะมีคู่ของมันอยู่นะฮะ อย่าครับอย่าครับอย่าเรียกอะไรที่มันผิดแปลกไปอย่าเรียกว่าสากฮะเรียกให้มันสุภาพนิดหนึ่ง เรียกมันว่าที่ตำน้ำพริกนะฮะ
บ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านของเก่งลายพรางค่ะ ซึ่งเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เป็นบ้านที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการเป็นเน็ตไอดอลของเขาค่ะ
โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าหนึ่งตัว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของเก่งลายพราง ซึ่งมีชื่อว่า
อันนี้เก่งกำลังทำอะไรอยู่คะ
คลิปวิดีโอครับ
เป็นคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอนี้จะไปถูกเผยแพร่ในไหนใน
ใช่ฮะ อ่าใน Facebook ครับ ก็ถ้ามันเป็นคลิปสั้นๆ จะอ่าไปเผยแพร่ใน Instagram หรือว่าใน ไอ จี ฮะ
อันนี้คือเป็นงานหลักของเก่งมาที่ต้องลง
ใช่ครับเป็นงานหลัก คืองานตรงนี้เป็นเป็นงานหลัก แล้วก็งานร้องเพลงงานขายขนม แล้วก็งานดีเจอันนี้มันเป็นงานเสริมเข้ามา
อืม
แต่ว่างานที่เราต้องทำอยู่ประจำก็คืองานรีวิวสินค้า ซึ่งอ่ามันเป็นเหมือนรายได้รายเดือนสำหรับเราที่เราจะต้องมีตรงนี้ไว้ มารีวิวสินค้าได้ยังไงก็มารีวิวสินค้าได้ อ่ามาจากคนติดตามครับ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์แล้วก็อ่าเจ้าของสินค้าต่างๆเนี่ยเขามองกันที่คนติดตามว่าคนคนนี้ติดอ่ามียอดคน follow เท่าไหร่
อืม
แล้วเหมาะที่จะถือสินค้าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ตอนนี้มีอยู่กี่ผลิตภัณฑ์
อ่าก็มี ก็มี มีสบู่มีโลชั่น แล้วก็มีอ่าคอลลาเจน
ค่ะ
ว่ามันจะมาง่ายขนาดนี้ใช่ไหมครับ ก็ อ่าถามว่ายากไหมมันขึ้นอยู่ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับโชคชะตาด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถที่เราอ่ามีอะไรในตัวอยู่บ้าง เราเอาอะไรออกมาให้คนเขาเห็นบ้างว่า เรามีความตลก เรามีความสนุก เรามีหัวคิด เรามีแง่คิด เรามีมุมมอง เรามีความคิดอะไรบ้าง
อืม
ตรงนี้ฮะสำคัญ
งั้นอยากเห็นรีวิวอันเนี้ยว่าจะทำยังไง เนาะ
อยากขาวสวย เนียนใส ไวกระชับ อย่าลืมจับกล่อง
<laughs> ซึ่งมันเหมาะกับหน้าเรามาก
ใช่ครับ แค่นี้ แค่นี้เองฮะพูดยังไงก็ได้คือให้มัน
อืม
ในรู้สึกว่า เอ้ย สินค้าตัวนี้ดี แล้วก็มันเป็นคำที่คล้องจอง
อืม
คือเราไม่ได้พูดไปแบบว่าเคว้งเคว้งคว้างๆไม่ได้มั่ว
ค่ะ อืม
คือมันจะคล้องจองมันมันแม้มันเป็น step ของมัน
อยาก แล้วอยากรู้คอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าโพสต์ไปอย่างนี้มีคอมเมนต์ว่าไงบ้างอ่ะเออ
ถ้าในช่วงที่เราไม่มีกระแส
เออ
โดนคนด่าอยู่หรือว่าเราไม่มีเรื่องอะไร
อืม
คนก็จะเข้ามาหนูใช้แล้วค่ะดี
อืม
แต่ในช่วงที่เรามีกระแสหรือว่าในช่วงที่เราโดนด่าอยู่หรือว่ามีเรื่องที่มันไม่ดีเข้ามาในตัวเรา
เออ ค่ะ
ในช่วงที่คนรุมด่าเขาบอกว่าเชิญมึงใช้ไปเถอะไอ้ลาย โอเคนะฮะแล้วก็ชั่วโมงนี้กล่าวสวัสดีกับสุภาพบุรุษหน้าตาดี กล่าวสวัสดีกับสุภาพสตรีหน้าตาสวย คอนเฟกตัวนี้เป็นคอนเฟกที่น่ารับประทานมากนะฮะ สติกเกอร์แปะข้างกล่องอาจจะดูน่ากลัว บางท่านถามว่าฟันเงินในปากขายได้เท่าไหร่นะฮะขายไม่ได้นะครับติดปากไปแล้วต้องเตะออกอย่างเดียวนะฮะ <laughs> เยอะ
นี่เห็นได้ว่าแบบฉีกทุกกฎการตลาดกฎการขายหมดเลยนะคะ
<laughs> เหนื่อยเลยฮะ
ขายขายอะไรก็ได้ใช่ไหมหน้าหน้าร้านนี้ขายอะไรก็ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราพูดไปตามสินค้าขนมก็บอกว่าอร่อย
แต่นอกจากขายสินค้าเราก็มีแบบ entertain คนด้วยนะเออ
ใช่ครับสนุกครับ อ่าพร้อมยังวัยรุ่นจ๋า
เมื่อกี้คนทักทายมาอะไรบ้างส่วนใหญ่คุยเรื่องสินค้าไหมหรือว่า
ส่วนใหญ่ไม่คุยเรื่องสินค้าครับแต่ว่าคนมองเห็นสินค้าส่วนใหญ่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องอ่าเพลง
ค่ะ
ที่หลักๆเลยในโลกโซเชียลเนี่ยคือ มันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ คลายเครียด
ค่ะ
มันเป็นแบบเหมือนเรื่องไร้สาระซะมากกว่าใน Facebook นะ
ค่ะ
สำหรับผมนะ
เออ
คือเรื่องไหนที่มันเป็น สิ่งที่น่าจะทำหรือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจดจำหรือว่ามันเป็นสิ่งเอ่อสิ่งที่เป็นวิชาการนิดหนึ่งอ่ะคนก็ไม่ค่อยดูกัน สังเกตง่ายๆเลยคือการที่เราอ่ะไปเก็บขยะเมื่อวาน
อ่ะ
ไปเก็บขยะ
พอเราไปทำอะไรมันมีกระแสขึ้นมาหน่อย่อ่ะ
ใช เพราะอ่าเป็นอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแต่เวลาไปเที่ยวเธคเวลาไปโยกอยู่เวลาไปยืนกินเหล้าเวลาไปอยู่กับสาวๆ
เออ
คนดูเป็นหมื่น คือมันต่างกันนะตรงนี้คือเราก็เลยมองว่าอ่า
อืม
Facebook เนี่ยคือเขาสร้างไว้เพื่อให้เหมือนว่า มีแต่เรื่องไร้สาระที่มันลงไปแล้วคนสนใจในเรื่องไร้สาระ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ข่าวสะท้อนสังคมหรือว่าเป็นข่าวอะไรที่มีกระแสแรงๆหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าคนด่ากันบ้างด่าแรงๆนะคนจะเข้าไปดูเยอะแต่สิ่งไหนที่มันมีสาระคนดูน้อยครับ
ค่ะ เยอะเออ
อยากจะบอกอะไรให้นะคะแถวบ้านนี้หรือว่าในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆบ้านเก่งลายพรางเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขากลัวเอายามาฝังหรือเปล่า <laughs>
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความเคยชินคือเราก็เลยเข้าใจว่าโลกแห่งโลกโซเชียลเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรบางคนเนี่ยไม่ต้องรอแบบว่าค่อยๆสร้างทีละนิดคือค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆไปค่อยๆโพสต์ขึ้นมาจนคนติดตามเยอะแต่บางคนแค่วันเดียว
อืม ค่ะ
คือไปเต้นหรือว่าไป อ่าโชว์นมบ้างหรือว่าไปทำอะไรบ้างที่คนให้ความสนใจเยอะ
อืม
ดังข้ามคืน
อืม
ก็คือคนติดตามเป็นแสนคนติดตามขึ้นมาเป็นล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยังไม่รู้ว่าคำว่าเน็ตไอดอลเนี่ยอ่า มีบรรทัดฐานมาจากอะไร
อืม
ผมก็ยังงงอยู่ว่าเขาเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็มองว่าคนคนนี้คือเน็ตไอดอลนะทำไมคนนี้เป็นเน็ตไอดอลแต่ว่าทำตัวไม่ดีแล้วก็สำหรับคำว่าดีของคุณเนี่ยคือจะต้องทำตัวแบบไหน
อืม
ผมถามคำหนึ่งว่าการที่ผมได้ไปเดินพรมแดง
อืม
ที่ผ่านมา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบความคิดส่วนตัวนะว่าผมกลับมาจากเมืองคานแล้วพอมาผมก็คิดว่าเฮ้ย คนอาจจะให้การยอมรับมากกว่าเดิมคือ
อืม
ในเพจอาจจะไม่ด่าแล้วหรือว่าตรงอื่นอาจจะไม่ด่าแล้วตรงนู้นอาจจะไม่ด่าแล้วตรงนี้อาจจะไม่ด่า
ค่ะ อืม
ก็ยังมีเหมือนเดิมคนก็ยังมาด่ากันว่าทำไมเอาไอ้หน้าลายนี่ไปเดินพรมแดง
อืม
มันคืออะไรนะสังคมผมอยากจะรู้แค่ตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
คืออยากให้คนมองโลกแล้วก็มองให้มันมองไปไกลกว่านี้ให้มันไปได้ไกลแล้วก็พัฒนาให้มากกว่านี้อย่ามองที่ว่าเขาสักหรือว่าอย่ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกให้มองเขาที่ความสามารถแล้วก็มองเขาที่จิตใจ
แล้วสำหรับเก่งตอนเนี้ย
ประเทศไทยจะพัฒนา
สำหรับเก่งตอนนี้คิดว่าเต็งมีที่อยู่ที่ยืนในสังคมไหม
ผมคิดว่ามีครับ
อืม
ผมคิดว่ามีเพราะว่าอ่าในการที่ผมไปไหนสมมุติว่าผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเนี่ย
อืม
หรือว่าไปนั่งที่ร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร้านร้านนั้นต้องเดินมาถ่ายรูปกับผม
อืม
ผมวัดแค่ตรงนี้ผมไม่ได้มาวัดในโลกโซเชียลเพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมันคือโลกที่มันจอมปลอมคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเนี่ยเข้ามาด่าผมเหมือนกับว่าคุณอยู่ใกล้ๆตัวผม
เหมือนรู้จักกัน
ใช่เหมือนรู้จักกันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยคือวงกล้องวงจรปิดคือติดตามผมไปตลอดคุณรู้หมดวันหนึ่งผมทำอะไรคุณรู้หมดว่าผมทำไอ้นู่นผมทำไอ้นี่ ผมไปทำอะไรมาบ้าง แต่ในวันหนึ่งในความรู้สึกว่าที่เราเฮ้ยวันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันวันนี้เราขายขนมมาทั้งวันวันนี้เราทำความดีวันนี้เราโพสต์ขายของเราไม่ได้กลับไปยืนอยู่ตรงจุดเดิมเราไม่ได้ไปเสพยาเราไม่ได้ไปค้ายา
ค่ะ
เหมือนเดิมแล้วพอเรากลับมาบ้าน เราก็มาเจอข้อความที่โอ้ยโอ้ยนี่ไอ้ขี้ยาไอ้ค้ายาอะไร
เออ
คือสรุปแล้วเขาก็ไม่เข้าใจในชีวิตของเราหรือว่าไม่เข้าใจในไลฟ์สไตล์ของเรา
ค่ะ
ซึ่งกูทำดีที่สุดแล้ววันนี้แต่มึงก็ยังบอกว่ากูเลว
อืม
วันนี้ดีเจไข่ย่นหรือว่าดีเจแข่งไข่บางที่ทุกคนรู้จักกันดีวันนี้ต้องขอลากับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า